วิธีเดินผ้าผนังเบานะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มีผลงานดีๆ มานำเสนอให้ทุกท่านได้ดูได้ชมอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่จังหวัดไหนคอมเมนต์เข้ามาบอกคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็คล้ายๆกันกับการเดินผ้าฝ้าฉาบเรียบนะครับ ก็ใส่ผ้าเข้าไปปิดรอยต่อให้ตรงกลางรอยต่อนะครับ รีดให้ดีครับจะให้มีรอยย่นรอยอะไรนะครับ จากนั้นก็ทับปูนเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อให้ปูนนี้มันเข้าไปเต็มในร่อง slope นะครับ เวลาดึงเกียงมันจะได้ไม่ยากนะครับ เวลาลงเกียงใหญ่จะได้ไม่ยาก จะได้ เกิดความเรียบเนียนสวยงามนะครับ แผ่นยิปซัมนะครับ นี่เป็นแผ่นยิปซัมผนังเบา2หน้านะครับ จะต่างกันแค่แนวตั้งกับแนวนอนนะครับ ผนังเบากับฝ้า ขั้นตอนการฉาบก็ คล้ายๆกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะครับ แผ่นก็จะมีด้านข้างร่องยาวนี้จะเป็นร่อง slope นะครับ เป็นร่อง slope ส่วนหัวแผ่นจะไม่มีร่อง slope นะครับ ทางเมดิสิตจะไม่มีร่อง slope นะครับ ก็ใส่แผ่นใส่ปูน รีดให้เนียนแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นจะรอให้แห้งนะครับ แล้วค่อยจะมาลงเกียงใหญ่ครับ นี่ก็เป็นวิธีการโป๊หัวน็อตนะครับ ที่เรายึดไว้กับแผ่นนะครับ โป๊เข้าไปแบบนี้ หัวน็อตก็จะโป๊2รอบเหมือนกันนะครับ หัวน็อตจะโป๊2รอบ เพราะว่ารอบเดียวจะไม่เต็มนะครับ ขอบคุณกำลังแรงใจทุกท่านที่มีให้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ